กลับมาจากที่ทำงาน มองหาแมวหายไปหนึ่งตัว เข้ามาเข้าห้องน้ำ ปรากฏว่าเจอมันขดอยู่ในอ่าง เจ้าไข่ดาว ไข่ดาว ทำไมเนี่ยลูก นอนสบายเลยเนาะ โอ้โห ตัวเหมาะที่เลย แม่มาแล้วนู่นนะ ได้ยินเสียงไหมแป๊บๆ อ่ะ เล่นหมดวันแล้ววะนี่ หมดคืนนี่ ยอมนอน มานอนอยู่ในนี่ ไข่ดาว ลุกจ้ะ แม่มาแล้วนะ น่ะดิกหูอีก แม่มาแล้ว ตื่นได้แล้ว ไม่ยอมลุกเลยนะ เสียงแม่มาแล้ว แม่ไข่ดาวไม่ยอมตื่นนะ ไม่ยอมลุกไปรับเลยวันนี้ นิ่งเฉย ได้ยินเสียงยัง เข้ามาแล้วนะ ไปจ้ะ ไป ลุก กินทูไหมล่ะวันนี้ กินทูไหม เนี่ย ก็บอกกินทูแล้ว โอ้โห ลุก ลุก กินทูไหมวันนี้ กินทูไหม ฮะ ไป แม่มาแล้ว ตื่นได้แล้ววะ ตื่นได้แล้ววะ หมดวันหมดวี่ ตื่นได้แล้ววะ อะไร นอนต่ออีกแล้ว แม่มาแล้ว โอเค ไม่กวน นอนเถอะ